สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนนี่จะพามาดูห้องของโรงแรมโบทานิก้าที่เขาใหญ่นะคะบอกเป็นโรงแรม5ดาวเดี๋ยวไปดูว่าหรูขนาดไหนห้องที่เราจองมาวันนี้ไป เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ นี่เปิดเข้ามา ปังมากเริ่มจากบริเวณข้างล่างก็จะเป็นตรงนี้เป็นห้องครัวเป็นซิงค์ครัว นี่แล้วตรงนี้ก็มีที่ให้วางรองเท้าด้วยคือเขาจะแบ่งนะเป็นโซนที่แบบว่าใส่รองเท้าแล้วก็พื้นห้อง เขาบอกว่า snack แล้วก็ของที่อยู่ในห้องในตู้เย็นเนี้ยสามารถกินได้หมดเลยฟรีไม่ชาร์จเพิ่มเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง
เริ่มจากอันนี้มีเครื่องชงกาแฟนะคะ ก็มีชา Twinings ให้ แล้วก็ขนมเป็นขนมแบบนี้นะอะไรถั่วปักอ้าถั่วลิสง
แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง นี่อุ๊ยเป็นไฟซิสโก้นะคะในตู้เย็นแบบนี้กระพริบกระพริบไงแฟนต้าโค้ก น้ำดื่มมองเฟอร์นะคะคุณไม่ธรรมดาก็เนาะ หลายๆคนหลายๆที่อ่ะเขาก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงแรมที่บริการดีห้องพักหรูหราเป็นโรงแรม5ดาวแห่งหนึ่งของเขาใหญ่นะคะใครมาเที่ยวเขาใหญ่เลยคอมเมนต์เอาไว้ดูทีวีเหมือนห้องนั่งเล่นในคอนโด
ส่งเมล็ดพืชจากจุดหนึ่งไปยังจุดที่สองมันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมาก
สวย เดี๋ยวนี้เป็นห้องเดี๋ยวไปดูห้องนอนจริงๆห้องนอนตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบ connecting room อย่างนี้เลย นะมาดูในห้อง come on นี่เป็นห้องนอนเป็นแบบ king size bed นะคะคนเดี๋ยวจะกระโดดให้ดูว่าเตียงอะนุ่มขนาดไหน แข็งมากมึง เตียงแข็งมากไม่ได้จะกระโดดแล้วแบบว่าลอยขึ้นมานะตูดจะพัง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน นี่ อันนี้เป็นที่วางของนะคะ เอาไว้วางของกระดงกระดับเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ ห้องน้ำเธอห้องนอนเขาแบ่งเป็น พื้นแห้งกับพื้นเปียกดูห้องเป็นห้องอาบน้ำก่อนนี่เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้นะจ๊ะ มีทั้งแบบเป็นฝักบัวด้วยแล้วก็เป็น shower ข้างบน จริงๆคือเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันใช้ยังไงอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็น แบบนี้หมุนอย่างนี้เหรอ คือปกติอ่ะเวลาไปโรงแรมอ่ะไอ้ตรงที่มันเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นคือมันจะแบบว่าสลับกันใช่ปะ
ซ้ายขวาอะไรอันนี้แยกเป็น1 2 3อุ้ยเก๋แก
นี่เป็นห้องนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าอ่างล้างมือ เป็นซิงค์ล้างหน้านะจ๊ะนี่ก็มีกงมีแก้วให้เดี๋ยวมาดูในนี้มีอะไร เป็นของที่จำเป็นต้องใช้ ไม้แคะหู ที่ครอบผม แปรงสีฟันมี2อันมีหวีให้ด้วยนี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่เป็นครีมที่แบบว่าโกนหนวดใช่ไหม เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนี่คืออะไร นี่เป็นยางใช่ไหมยางแล้วก็เป็นแบบว่าพวกกระดุมอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
มันคืออะไร
ที่เย็บเสื้อ
อ๋อที่เย็บเสื้ออ๋อเขาบอกเป็นที่เย็บเสื้ออ๋อ sewing kit เนี่ยกูไม่อ่านอีกแล้ว เอาไปก่อน นี่ก็เป็น sanitary bag ใครมีประจำเดือนก็ ต่อมานี่เป็นผ้าขนหนู เป็นผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูต่างๆเปิดประตูมานี่จะเป็นห้องแบบนี้นะจ๊ะเอาไว้ถ่ายหนักถ่ายเบาเป็นห้องไม่ใหญ่มากเพราะว่าก็พอดีแหละประมาณนี้เอง นี่ เนาะ เดี๋ยวมา test อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากเวลาไปอยู่โรงแรมที่ไหนแรงดันน้ำนะคะ อยากรู้ว่าโรงแรมหรู5ดาวนี้แรงดันน้ำเป็นยังไงบ้างเฮ้ยทำไมมีอย่างนี้ด้วย แข็งอ่ะมันแข็งมากเลยอ่ะ
มันต้องปรับก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาปรับเขาบอกมันอาจจะปรับได้เนาะว่ากันเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกบ้างข้างนอกเขาบอกเป็นแบบเป็นพูลเป็นสระน้ำมันไม่ใช่สระว่ายน้ำเนาะ แต่มันก็ว่ายได้หรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันมีทีวี2เครื่องนะคะมีแบบว่าเวลาจะนอนก็อยากแบบ จ้าออกนอกกันชื่อ จ้าก็เป็นบริเวณด้านนอกของห้องพักนะคะนี่มีที่ให้นั่งด้วยแล้วก็มีโต๊ะวางของ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอาไว้นอนแบบสบายๆเป็นแบบว่าไม้จักสานแบบนี้เนาะ นั่งได้โอเคอยู่ แบบถ่ายรูปชิลๆคือจริงๆอ่ะโรงแรมเนี้ยที่ถ่ายรูปก็สวยเยอะนะถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะไปคาเฟ่ไหนอยู่ที่โรงแรมนี้แหละ แล้วก็อันนี้จะเป็น plunge pool นะคะที่เขาบอกว่า มันก็เป็นอีกหนึ่ง option เนี่ยแหละเอาไว้ ให้เราได้ลองสนใจน้ำเย็นมากมันไม่ใช่น้ำอุ่นนะคะมันเป็นน้ำเย็นแต่เขาบอกก็มานั่งแช่ในนี้ได้ น้ำจากธรรมชาติมีใบไม้อะไรร่วงลงมาเพราะว่าบริเวณรอบๆมันก็เป็นป่า มันเป็นป่าแต่มันเป็นทางเดินนะตัดกันมาแต่ว่ามันไม่เดินเข้าที่นี่นะคะมันเป็นแค่ถนนค่ะโอเคแล้วเดี๋ยว อันนี้จบไปแล้วการรีวิวห้องพักของโบทานิก้าแบบ plunge pool นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาออกไปดูว่าบริเวณรอบๆโรงแรมมีอะไรน่าสนใจบ้างทั้งห้องอาหารสระว่ายน้ำแล้วก็ที่อื่นๆอีก เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะบ๊ายบายคนเดี๋ยวจะพามาดูว่ารอบๆโรงแรมโบทานิก้าเป็นยังไงบ้าง คือส่วนโรงแรมเนี้ยเขาจะตกแต่งเป็นแบบเป็นป่าไม้นะคะ อย่างที่เห็นทางเดินก็จะเป็นต้นไม้พุ่มไม้แบบนี้ ยาวไปจนถึงสุดโรงแรมเลย ก็คือตามคอนเซปต์ชื่อของโรงแรมโบทานิก้าโบทานิกนะคะ เป็นพวกพืชพันธุ์ป่าไม้ก็ เดินจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างสงบแล้วก็ร่มรื่นนะ แต่ว่าบางทีเราก็แอบกลัวนิดนึงอะเพราะว่าตอนกลางคืนอะแสงไฟมันไม่ได้สว่างมากไงแล้วก็กลัวอาจจะมีแบบว่าสัตว์มีอะไรแบบนี้ออกมาเนาะ เดี๋ยวไปดูเขาบอกว่าที่ไปดูข้างบนดีกว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่2ที่ข้างบนกับข้างล่างเดี๋ยวไปดูว่าแตกต่างกันตรงไหน คนแล้วนี่มาถึงแล้วนี่เป็นสระข้างบนเป็นแบบว่า infinite pool นะคะ ตอนเย็นๆสวยมากบรรยากาศดีมากถ่ายแบบว่าวิวพระอาทิตย์ตกแบบว่ามีวิว background เป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยสวย แต่ว่าตอนนี้มาตอนเช้าแดดก็จะร้อนๆนิดนึง ไม่นิดละค่ะแทบไหม้ นี่ บรรยากาศรอบๆสระว่ายน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ป่าไม้และภูเขา เพราะที่นี่คือเขาใหญ่ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี้ยคนก็จะมาเยอะ แต่ว่าเมื่อวานน่ะลองมาเดินแล้วแหละ คือ สระว่ายน้ำอะถ้าพูดถึงความสวยอะเราว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีความสวยเราให้ แต่ว่าเรื่องของน้ำอะเรารู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ แล้วก็กระเบื้องบริเวณแบบว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะมันจะมีกระเบื้องที่เป็นแตกๆอะเวลาเดินก็ต้องคอยระวังนะ เพราะไม่งั้นมันบาดเราได้เลย เราว่าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่โรงแรมต้องปรับปรุง นอกนั้นก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำอันที่2เลย ก็คือจะอยู่ข้างล่าง อันที่เดินผ่านมาตรงนี้ป่ะ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็น สระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งของโรงแรมโบทานิก้านะคะ นี่จะเป็นสระ แต่ว่าน้ำตรงนี้เราว่าน้ำตรงนี้คือจะใสกว่า ข้างล่างสระว่ายน้ำข้างล่างน้ำจะใสกว่าข้างบน แล้วก็พื้นกระเบื้องก็โอเค ไม่ค่อยมีแบบว่าแตกไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำทั่วไปอะไรอย่าง มีบริเวณที่นั่ง อาบแดด โซน ห้องอาหารดีกว่า ชอบโซนนี้มากเลยเพราะว่ามันเป็นแบบป่าไผ่อะคือเป็น
ถ่ายตรงนี้มันจะเหมือนไอ้วัดอะไรนะที่อยู่จังหวัดนครนายกหรือนครปฐมนะที่มันจะเป็นซุ้มไผ่ที่เขานิยมไปถ่ายอันนี้ก็คือ
ใช่เลยวิวสวยมากใครอยากมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ จริงๆไม่ต้องไปไหนนะแค่มาถ่ายรูปในโรงแรมก็หมดตังค์แล้ว นี่จะเป็นที่นั่งกินข้าว เพราะว่าตอนเช้าก็จะมีทั้งนั่งกินข้าวตรงนี้แล้วก็มีในห้องอาหารข้างใน นี่ก็เป็นภาพรวมของโรงแรมโบทานิก้าเดี๋ยวคือพูดถึงสรุปแล้วกันสรุปว่าเราโรงแรมนี่เราให้กี่คะแนนโดยรวมแล้วเราให้8เต็ม10ห้องพักกว้างมากสะอาดหรูหราเหมาะสมกับราคาคุ้มค่ามากๆนะตอนหนึ่งคืนแต่ว่าเรารู้สึกว่าบนเตียงอะหมอนมันยวบอะคือมันนิ่มอะคือเหมือนแบบมันนุ่มไปนิดนึงอะนอนแล้วปวดคออะถึงแบบคือแล้วพอซ้อนมา2ชั้นก็ไม่ไหวอีกส่วน plunge pool ตรงนี้เรารู้สึกว่าน้ำมันเย็น มันเย็นแบบมันเย็นเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะเหมือนน้ำเขาอะแล้วมันก็ไม่ได้ค่อยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ ลองดูได้ <laughs> น้ำไม่ค่อยสะอาดนะมันมีแบบพวกเศษไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีแบบเหมือนแมลงอะไรอย่างเงี้ยมาตายนี้ก็มีส่วนสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยแต่ก็อย่างที่เห็นน่ะคือมันไอ้ตรงสระที่เป็นแบบ infinite pool ข้างบนใช่ไหม อันนี้คือพื้นสระมันไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่ามันมีเศษกระเบื้องแตกๆด้วยเวลาเดินก็ต้องคอยระวังอ่ะไม่งั้นมันบาดปาดตีนเราได้เลย ส่วนบริการที่นี่พนักงานบริการดีมากให้ความช่วยเหลือดีมากๆแล้วก็คือขออะไรอยากตรงไหนเสียอยากให้ซ่อมอะไรเดี๋ยวมีแบบแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวช่างมาเลย ส่วนอาหารเช้าคือธรรมดา basic ทั่วไปพวกไข่ออมเล็ตอะไรอย่างเงี้ยข้าวต้มสลัดบาร์ขนมปังก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เกี่ยวกับอาหารเช้าถ้าเทียบกับโรงแรม5ดาวที่อื่น อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบแล้วก็ประทับใจคือที่นี่ลานจอดรถที่นี่เป็น จอดในร่มนะคะคุณก็คือมันเป็นจอดแบบเป็น parking lot ไปเลยอะที่แบบจอดในตึกอะคือโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทอื่นๆบางทีเราต้องไปจอดลานข้างนอกแบบตากแดดใช่ปะแต่ที่นี่คือมีตึกจอดรถให้เลยอันนี้ชอบอันนี้ประทับใจ มากๆโอเค จบแล้วสำหรับการรีวิวโรงแรมโบทานิก้านะคะโดยรวมให้8เต็ม10เหมือนเดิมบ๊ายบาย